โอเคนะ สวัสดีทุกคนกันเองนะฮะ วันนี้เราก็เจอกันอีกแล้ว จู่ๆมึงก็ได้เจอกันอีกเนาะทั้งที่มึงบอกขายประกาศขายไอดีแล้วนะฮะ โอเคฮะ ก็อย่างที่เราทราบกันนะฮะ คือถึงแม้ว่าผมจะเลิกเล่น Xshot ไปแล้วเนี่ย แต่ว่าบางทีข่าวสารมันก็มีบางอย่างที่น่าสนใจ ผมก็เลยลองมาดูอีกรอบนึงเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับ Empty Gem นะฮะ ซึ่งตัวนี้นะฮะก็ได้ยินข่าวว่าถูกรีเซ็ตไปเรียบร้อยแล้วนะฮะก็คือไอเทมทั้งหมดถูกรีเซ็ตไปพวกไอเทมที่ได้มาอย่างเช่น ปีกพวกนี้ปีกทองของฟาโรห์แล้วก็ชุดเซ็ต แล้วก็อาวุธพวก snipe ปืนกลแล้วก็ปืนอะไรแบบเนี้ยถูกรีเซ็ตใหม่หมด แล้วก็แน่นอนฮะต้องแลกใหม่หมด แล้วตอนนี้ก็คือมันได้ยินข่าวว่าเขาไม่มี ไอตัว Gem Gift แล้วนะฮะ ที่เป็นกล่องเอาไว้เปิดออกมาได้ไอเทมแรกต่างๆเอ้ยมีอยู่นี่วะทำไมมึงบอกไม่มีวะตอนนั้น แสดงว่าไอที่บอกว่ามาแนะนำมาใหม่เนี่ย คือแบบไม่ได้ความนะ คือมันจะมีอย่างนี้เว้ย คือตอนนั้นมีคนถ่ายนี้มา ถ่ายภาพนี้มา gem ไม่มี Gem Gift ขายทำไมจะไม่มีก็ลองคลิกดูก่อนก็ได้นะฮะ แล้วก็แน่นอนฮะไอเทมของ Gem Gift ไม่ขายเป็น M point นะฮะ อย่างที่เราทราบกัน โอเค ความจริงแล้วถามว่าขาย ID Xshot ผมรู้สึกยังไง ผมรู้สึกเสียดายนะอย่างหนึ่งหนึ่งนะฮะผมคือผมชอบชุดสีแดงแบบนี้พอสมควร นะ คือมันเป็นชุดที่แม่งไม่มีหาอะไรแตกอะไรแล้วในปัจจุบันนะฮะ คือถ้าเปิดใน item mall เนี่ยก็คือไม่มีขายแล้ว นะ เรามีหนังซ้ำมันเป็นถาวรด้วยนะ แล้วเราก็ชอบมาก ก็ต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าผมเป็นพวกผู้เล่นเก่า หัวก็เลยโบราณอย่างนี้ โอเค เดี๋ยวปลดล็อก part แป๊บ โอเค อันนี้ก็นะฮะ ปืนพวกนี้ผมจะไม่รีวิว แต่ว่า จะบอกว่าเฉยๆว่ามันมีอะไรบ้าง Chainsaw นี้ใครได้แม่งโคตรสวยเลยนะฮะ คือมันเหี้ยมากอะ ส่วนพวกนี้ก็จะเป็นชุด ไป30วัน เฮ้ย หรือว่ามันไม่น่าจะใช่มั้งโอเค ยืนยันในการแลก ปุ๊บ ถ้าผมคาดเอาไว้มันน่าจะเป็นสไปเดอร์แมน จากนั้นก็ครั้งต่อไปก็จะเลขแลกอีก8ผมคิดว่าน่าจะเป็น Chainsaw คือผมกดแลกทันทีคือไม่สนใจอะไรนะฮะ โอ้โห อะไรวะเนี่ย ไหนผมขอดูก่อน ผมไม่ซื้อ ผมไม่เติมอีกแล้วนะฮะ อันนี้ แต่ว่า Gem Gift เรามา คือมาเปิดเอง คือถึงมึงจะมาเปิดมึงก็ไร้ค่า คือไม่มีคือโอกาสมันไม่มีทางที่แบบ มึงจะเปิด Gem Gift เสร็จปั๊บนี่ มึงจะได้ปืน rare ๆเลย ไม่ คือมันน้อยมาก คือใครได้คือแม่งโคตรโชคดีนะ อันนี้ก็03ดอก เคลื่อนที่ไวบวก5ถ้าเทียบกับฟาโรอันนี้แล้ว นะ อันนี้สามารถ combine ได้นะฮะ แต่ฮะไม่ได้อีกพ่อมึงไม่เหมือนอันนี้เลยวะ combine หน่อย combine ไม่ได้เว้ยไม่ใช่ combine หรอกแต่เปรียบคือถ้าเป็นจีนเนี่ยมันจะเปรียบเทียบได้มันจะมี option ให้เปรียบเทียบ ตัวนี้กระสุนลูกดอกบวก3แสดงว่าเป็นไอเทมที่เกี่ยวกับพวกอาวุธพวกธนูพวกนี้ซึ่งผมเคยรีวิวไว้อยู่แต่ว่า มันก็นานแล้วล่ะเนาะเคลื่อนที่บวก5แน่นอนค่าชื่อเสียงบวก100ถ้าเรามาเทียบกับอันนี้อันนี้ก็คือเปลี่ยนกระสุนไวขึ้นเหมือนกันนะอันนี้ก็คือสับปืนไวขึ้น ตกจากที่สูงไม่เจ็บแสดงว่าไอ้นี่ก็คือถ้าตกจากที่สูงจะเจ็บแน่นอน อันนี้ก็ค่าชื่อเสียงอาจจะได้น้อยกว่าคือความเร็วเท่าเดิมอันนี้ก็คือมันตกแล้วแบบมันตกจากที่สูงคือไม่เจ็บแต่อันนี้เจ็บ แสดงว่าอันนี้ก็ถ้าเป็นสายประมาณแบบ ชอบขยับแบบเนี้ย ใส่คือคุ้มแน่นอนแต่ว่าไอ้พวกคืออันนี้คือรู้สึกว่าแบบมันแบบเหมือนไร้ค่ายังไงไม่รู้ โอเคฮะก็ ราคานะฮะทั้งหมดเนี่ยตอนนี้ผมตีราคาใหม่ผมเอาราคาออ t ติมัสตั้งเอาไว้ นะฮะ10,000ยังไม่ได้ไอ้ส่วนพวกนี้ก็ คิดซะว่า เป็นคือรวมทั้งหมดนะคือทั้งหมดเธอเติมออกมาแบบค่อนข้างจะแบบลำบากยากแล้วก็ยากลำบากมาก ถ้ารวมไปหมดแล้วเนี่ยไอ้พวกนี้ถ้ารวมกันเนี่ยไม่ต่ำกว่าหมื่นแน่นอน นะฮะพวกที่แบบพวก Gem Gift พวกนี้ด้วยเนี่ยไม่ต่ำกว่าหมื่นแน่นอน ดังนั้นก็ลดให้ เหลือแค่ 10% ของทั้งหมดที่บอกมาก็คืออีก1,000เอาง่ายๆนะ ออ t ติมัสแยกแล้วไอเทมที่เหลือคิดแค่ 10% ของราคาทั้งหมด ก็คือ1,000เดียว แล้วออ t ติมัส คือขายทีก็คือเอาราคาออ t ติมัสตั้งไว้ 6,000 แล้วที่เหลือก็อีก 1,000 นะ ก็รวมราคารวมทั้งหมดก็เลย 7,000 แล้วก็ ส่วนเรื่องchannel ใหม่นะฮะผมก็บอกก่อนนะว่าผมคนที่มาเม้น Xshot เนี่ยผมจะตั้งค่าไว้ว่าซ่อนความคิดเห็นไม่ให้คนอื่นเห็นนะฮะแต่ว่าถ้าสมมติว่าเขาเม้นมาอีกผมก็อาจจะเห็นก็ได้มั้งไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าที่รู้ก็คือมันไม่มีใครมาแน่นอนแล้วผมก็ ไม่สนใจ <laughs> ไม่สนใจใครบอกอยากจะให้ดูทำ Xshot ได้ดูหน่อยไม่แล้ว นะฮะที่มาที่นี่ก็มา Xplay แล้วก็มาเปิด Gem Gift เอาไว้เป็นไอเทมนะฮะไอเทมแบบดูซิว่าถ้าสมมติกลับมาเนี่ยจะได้อะไร ผมได้ยินข่าวว่าซีรั่มมันหายไปหมดเลยตอนนั้นมีบางคนโพสต์ไว้แต่ของผมยังมีอยู่ประมาณ 4,665 เหมือนเดิมเลยโอเคแล้วก็ตามฮะราคาใหม่คือราคา 7,000 คือ คราวนี้คือเป็นก็คือ เป็นกี่เปอร์เซ็นต์วะ <laughs> เกือบ 50% นะฮะ ราคาที่ลดออกมาประมาณ 40% กว่า นะ แต่ว่ามันก็ถือว่าแบบ พยายามแบบ คือพยายามแบบเอาออปติมัสเนี่ยราคาสูงเอาไว้ก่อน เพราะว่าที่อันอื่นๆเนี่ย คือมันเป็นราคาต่ำๆอยู่แล้วล่ะเนี่ยพวกปืนถาวรพวกนี้ แต่ไม่ได้นับพวก nameplate กับพวก AK นะ ไอ้พวกนี้คือแม่ง คือเปิดมาคือแบบมึงเสียไปประมาณไม่ต่ำกว่า500นะฮะ โอเคฮะ อย่างไรก็ตามฮะ ขอตัวลาไปเพียงแค่นี้นะฮะ สำหรับวันนี้ ขอตัวลาไปเพียงแค่นี้ สวัสดีครับ ไปละ